เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับ มาฟักไข่ลูกไดโนเสาร์นะครับ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตที่พี่การจะพาน้องๆไปฟักกันในวันนี้ก็คือเจ้า Wyvern นะ เอาละจะฟักยากหรือไม่ยากยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะไปถึงช่วงดูคลิปนะครับ อยากให้น้องๆนะครับ setting เหมือนพี่ก่อนนะครับ เอาในส่วนสำคัญนะครับ กราฟิกนี่ก็แล้วแต่มือถือน้องๆนะครับ ตรงนี้อยากให้เหมือนนะครับ ในส่วนตรงนี้อยากให้ติ๊กให้เหมือนนะครับน้องๆ ในส่วนตรงนี้นะอยากให้ติ๊กให้เหมือนนะครับ รายละเอียดช่างมันแต่ถ้าน้องติ๊กเหมือนพี่เล่นง่ายแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็อยากติ๊กให้เหมือนนะครับ อยากให้น้องๆติ๊กให้เหมือนนะ เพราะเราจะได้เล่นง่ายนะครับ รายละเอียดช่างมันน้องถ้าติ๊กเหมือนพี่เล่นง่ายแน่นอน โอเค เมื่อติ๊กหมดแล้วเหมือนหมดแล้วนะครับ ก็มาในตรงนี้เลยฟึบหน้านี้ก็เช่นเดียวกันครับ อยากให้ติ๊กให้เหมือนนะครับ ด้านบนนี่ช่างมันน้อง ถ้าน้องมีArk Pass นะครับ ก็จะปรับ XP คูณได้นะครับ ปรับการฟาร์มได้นะครับ ปรับ taming ให้ speed ก็คือทำให้ไดโนเสาร์กินไวได้ ปรับให้ไข่ฟักไวได้ ปรับให้ไดโนเสาร์โตไวได้นะครับน้องๆ คือปรับได้หมดเลยนะ เดี๋ยวพี่ปรับอันนี้ให้มันเหลือน้อยกว่าเดิมหน่อย เพราะมันโตไวเกินไป โอเค ขอเป็น 20 พอครับน้องๆ ในส่วนการเจริญเติบโตของลูกไดโนเสาร์นะครับ โอเค แล้วก็ส่วนอื่นๆ ก็จะอยู่ด้านล่างนี่นะครับ อยากให้น้องปรับให้เหมือนทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าน้องจะเล่นง่ายขึ้นครับ รายละเอียดพี่ไม่อยากพูดถึงนะครับ คร่าวๆก็คือปรับแล้วเล่นง่ายแน่นอน ไดโนเสาร์น้องก็จะ เล่นง่าย พี่บอกเลย เอางี้เล่นง่าย เลือดรีไวนะครับ ประมาณนี้ คือรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อยากให้ปรับให้เหมือน โอเค ส่วนตรงนี้อยากให้ติ๊กไว้นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก เป้ากลางจอนะครับ ต้องติ๊ก แล้วก็กดไปเข้าเกมเลย เอาละครับน้องๆ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการฟักเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับก็คือเราต้องเอาไข่นะครับที่เราจะฟักนะครับ โยนลงไปในนี้ก่อน กด drop นะครับ กดตรงนี้นะครับน้องๆ กด drop เลย โอเค คราวนี้ก็รอนะครับให้ไข่ฟักออกมานะ โอเค เดี๋ยวรอกันเลยนะครับน้องๆ มาดูกัน ว่าวิธีการ tame ลูกไดโนเสาร์จะเป็นยังไงนะครับ แล้วถามว่ามันยากอะไรอะพี่ ยากอยู่นะครับ ขั้นแรกนะครับน้องๆต้องตั้งค่าให้เหมือนพี่ก่อนนะ ถามว่าทำไมต้องตั้งค่าเหมือนพี่ ถ้าตั้งค่าเหมือนพี่แล้วนะครับ เมื่อน้องๆจะทำอะไร เราจะได้ทำไปในทิศทางเดียวกันไงครับน้องๆ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่ามันจะต้องทำยังไงนะครับในการฟักลูกไดโนเสาร์นะครับ เดี๋ยวรอไอ้เจ้า Wyvern ตัวนี้มันฟักออกมาก่อนนะครับ รอสักครู่น้องๆ สักครู่ฮะสักครู่ เลเวลดีมากเลยนะครับน้องๆเลเวลนะครับอยู่ที่ 140 กันเลยทีเดียว ถือว่าเลเวลเยอะสุดๆเลยนะครับน้องๆอู้140 ถือว่าสูงมากนะ เพราะมันตันอยู่ที่ 150 นะครับ แต่เสียดายนะ มันเป็นธาตุพิษนะครับ ธาตุพิษนี่เอาไว้สู้กับพวกตัว บอสอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องเป็นพวกสายฟ้าหรือว่าไฟนะครับถึงจะดีนะ บอกเลยว่าของแท้น้องๆโอเค รอสักครู่ สักครู่นะฮะใกล้แล้ว3 2 1นี่นะครับฟักออกมาแล้วดูสีโคตรสวยเลย เอาละหลังจากที่ฟักออกมานะครับเราจะ tame เขาเราจะต้องดูก่อนนะครับขั้นแรกชื่อของเขาจะต้องเป็นสีแดงแบบนี้นะครับน้องๆเห็นปะ แล้วก็เข้าไปใกล้ๆนะครับแตะที่หน้าจอทีเดียวด้านขวาบริเวณนี้นะครับนี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งอ้าวเกมเด้ง2 1ชึบ นี่นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้เมื่อเดินเข้าไปใกล้นะครับอยู่ไกลๆเห็นปะมันจะไม่มีสีแดงไม่มีสีฟ้าขึ้นถ้าเข้าไปใกล้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับให้น้องๆแตะที่หน้าจอหนึ่งทีนะครับด้านขวาแตะเลยปุ๊บ นี่แล้วก็จะตั้งชื่อก็ได้นะครับถ้าตั้งชื่อเสร็จแล้วก็กด accept ถ้าไม่ตั้งก็กดข้างล่างได้เลยนะ cancel นี่นะครับน้องๆก็ได้มาแล้วนะครับในส่วนของลูกไวเวิร์นเป็นไง ของพี่ปรับไว้ก็ทำให้มันโตเร็วนะครับ สามารถปรับโตเร็วได้นะครับถ้าคนเติม Ark Pass นะ โอเคเดี๋ยวพี่จะ เอาเนื้อไปให้มันกิน สักหน่อยอุ้ยเดี๋ยวไปกดออกอีกโอเค ไป มาเนื้อใส่เนื้อใส่ นี่นะครับกดแช่ที่หน้าจอด้านขวานะครับ เอาเนื้อใส่เนื้อใส่ เนื้ออยู่ไหนเวอร์ โอเค โอ้โหพี่ไม่ได้เอาเนื้อมา ไม่เป็นไรฮะช่างมัน นี่นะครับน้องๆก็จะแบบนี้เลย HP นะครับอยู่ที่ 5,000 เลยนะอู้คงเทนะครับเราจะทำอิมให้เขาได้นะครับ อีก กี่นาทีเนี่ย ไม่สามารถทำอิมได้ด้วยว่ะ คือว่ะไม่จะโอ้ย1 ชั่วโมงนะครับน้องๆเราถึงจะสามารถทำอิมได้นะ1 ชั่วโมง20 นาทีโอ้โหนานเวอร์พอดีโตก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะเรียกเขาออกมานะครับวิธีเรียกเขานะครับก็ง่ายนิดเดียวนะก็ให้น้องๆนะครับ ถอยออกมาให้ขึ้นเป็นนกหวีดนะครับมองไปที่เขาแล้วก็กด follow one นะครับตรงนี้ นี่นะครับเขาก็จะเดินมาตัวเดียว อ่ะฮะ โอเคเดินมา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  มาไอ้หนูความรู้สึกช้าจังแกเนี่ย เฮ้ย ติดบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย ผมรู้สึกช้าจ้าน้องๆเดี๋ยวต้องไวเวิร์นไปคีบปะ น่าจะคีบไม่ได้นะ คีบได้ปะ ไม่รู้ว่าคีบได้เปล่านะน่าจะคีบไม่ได้โอ้โห แกนี่ไม่ค่อยตามเลยไอ้หมอนี่เไม่เป็นงานเลยโอเคน้องมันเดินออกมาเร็วครับทุกคนเหมือนมันจะติดนะฮะ นี่นะ นี่เลยน้องใกล้โต รอมันโตนะฮะก็ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับการเคลมลูกสัตว์นะแบบนี้เลยอ้าวเกมเด้งนะครับจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับหากน้องๆต้องการให้สอนอะไรก็บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่การก็จะทำคลิปสอนแบบนี้แต่บอกเลยว่าไวเวิร์นอะโคตรแรงเลยนะของ mobile เนี่ย คือแรงมากครับน้องๆยิ่งมังกรสายฟ้านะน้องดูนะ คือแบบตุยอ่ะมันแรงจัดเลยนะนี่เลเวลน้อยนะ ไอตัวที่พี่ขี่นี่เลเวลน้อยนะโคตรโหดจริง ไม่ได้ปรับคูณเลยเนี่ย ดูฮะเดี๋ยวพี่ดูเลเวลนะครับทุกคนเดี๋ยวให้ดู status ว่ามันโหดเบอร์ไหน นี่น้องๆเลือด 4,000 เองนะ damage แค่200นะโอ้แต่ว่าเวลาโจมตี damage แรงจัด <laughs> แรงจริง โอเคครับไปแล้วนะครับน้องรักของพี่ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ